หน้าไพ่นะคะก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันมังกรนะแล้วก็มีเป็นน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะ ไม่มีธาตุลมธาตุไม้นะมีแค่ดินกับ ลมนะแต่ว่าเด่นๆก็จะมีเป็น High Priestess วันจันทร์นะ The World วันเสาร์นะแล้วก็ราศีเด่นๆก็จะมีเป็น The Star ราศีกุมนะ Strength ราศี สิงห์นะแล้วก็ Chariot คือกรกฎนะก็ เด่นจันทร์เสาร์นะแล้วก็กุมกรกฎ สิงห์นั่นเองนะไม่มี ลมกับไฟนะ แต่หน้าไพ่นะ High Priestess นะตอนนี้น่าจะนะ เป็นตกไปเป็นอยู่ในความลับหรือเปล่านะ High Priestess นี่คือเป็นลักษณะของคนที่เขายังนึกถึงคิดถึงอยู่นะอยู่ในก้นบึ้งนะยังอยู่ใน ความลับนะขมุกขมัวเป็นมือที่3ก็ได้นะมาขยายด้วย ใบนี้เป็น5ถ้วยนะ 4หรือ5เดี๋ยวนะ เป็นหนังสือ4ถ้วยนะ4ถ้วยนะ ก็ ตอนนี้นะ เบื่อเซ็งอยู่เลยนะ4ถ้วยนะเบื่อ เซ็งเอื่อมไม่สบอารมณ์นะเขาหรือคุณก็ได้นะเป็นคนเก่ากันนะเพราะว่า มี6ถ้วยนะ6มาบวก4ได้10ถ้วยนะก็อดีตนะเคยมีความสุข กันมากเลยนะก็10ถ้วยเลยนะถึงขั้นเป็นครอบครัวเรียกว่าเต็มร้อยเลยก็คือถ้ายังไม่ได้เป็นครอบครัวนะตอนที่ อยู่ด้วยกันแรกๆหรือว่าคบกันแรกๆนะค่อนข้างจะรักกันดีเลยนะ10ถ้วยนะแต่ตอนนี้เป็นคนเก่าไปแล้วหรือเปล่านะแล้วก็มีอะไรที่ ไม่ค่อยพอใจไม่สบอารมณ์อยู่นะเบื่อเซ็งอยู่เลยนะ4ถ้วยนะแต่4มาลบ6จะเหลือ2ถ้วยนะก็คือเป็นคู่รักนี่แบบ นะโดยที่มันมาขยายด้วย High Priestess เนี่ยแสดงว่าตอนนี้คุณน่าจะมีความไม่ชัดเจนขมุกขมัวนะแล้วก็เป็นคนเก่าไปแล้วตอนนี้เขาไม่ได้ชัดเจนนะกับ คุณนะ ไม่มีสถานะนะซ่อนอยู่ไว้เก็บไว้ข้างในแต่ยังคงนึกถึงยังลืมไม่ได้นะ3เหรียญนะตอนนี้เขาอยากจะวนกลับมาก็ได้นะเพราะมันมีทั้ง6ถ้วยกับ3เหรียญนะ6ถ้วยคือคิดถึงก็ได้นะคนเก่านะ คิดถึงอยู่แต่เบื่อแล้วก็เซ็งนะคุณอาจจะเบื่อเขาก็ได้นะ แล้วก็มี The Star เขายังมีความหวังอยู่นะ The World ด้วยนะ The World ก็คือเป็นการลักษณะของอะไรที่มัน จบสิ้นสุดไปแล้วแต่มัน ไม่ได้จบขาดนะ The World เป็นลูกกลมๆก็จะเป็นลักษณะของ move on เป็นวงกลมหรือว่าจบเพื่อเดี๋ยวก็วนกลับมาเจอกันเริ่มต้นใหม่อีกนะก็คือเขายัง หวังนะ The Star คือความหวังนั่นเองนะหวังที่จะ ได้เริ่มมันใหม่นะ move on เป็นวงกลมแล้วก็3เหรียญนะได้วนเวียน กลับมานะเกี่ยวข้องกันอีกนะจะด้วยบุคคลที่3หรือว่าอะไรที่ทำให้ต้องเกี่ยวข้องการงานกันก็ได้นะเป็นลักษณะของการงานการเงินก็ได้นะ Knight of Cups นะไพ่ใบนี้แทนเพศ LGBT ได้นะทางเลือกนะ แล้วครับจะหมายถึงคนที่ไปเรื่อยๆนะไม่ได้คิดผูกมัดนะสายเตาะนะจีบดะไปเรื่อยนะแล้วก็เป็นพวก ชอบโปรยเสน่ห์นะ เป็นคนต่างชาติได้นะ เพราะว่าขยายด้วย Strength นะไพ่ใบนี้ Strength คือมีความแตกต่างอายุเชื้อชาติศาสนานะ แล้วก็มาขยายด้วย6เหรียญนะ6เหรียญนะตอนนี้นะน่าจะเป็นคนที่เคยช่วยเหลือกันเรื่องการเงินก็ได้ หรือว่าเขาชอบทำบุญก็ได้นะมีจิตใจค่อนข้างดีนะก็เป็นคนอ่อนไหวนะสายเตาะจีบไปเรื่อยนะแต่ว่ามาเจอคนเข้มอย่างคุณเลยนะ Strength นะเขา เป็นม้ากระโจนหนีเลยหรือเปล่านะมองอีกมุมหนึ่งนะแต่ว่า หนีแล้วเดี๋ยวก็ต้องวนกลับมาอีกนะ6เหรียญจะเป็นอะไรที่เป็นดีนะเป็นโอกาสที่ดีจะมีการ มาขอโอกาสนะ6เหรียญเป็นโอกาสดีมีโอกาสอะไรเข้ามานะจะได้ วนเวียนเกี่ยวข้องกันอีกนะแล้วก็ ตรงนี้นะ Chariot นะ ชัดเจนนะเป็นคนต่างชาตินะขึ้นมา2ใบเลยนะ Chariot กับ Strength นะแต่ Strength จะเป็นคู่ที่เหนื่อยคู่แตกต่างนั่นเองนะห่างกัน5-10 ปีนะ Strength นี่คือคนในเครื่องแบบคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเซลล์โลจิสติกนะแอร์สจวตอะไรได้นะ Ace of Cups กับ King Pentacle นะคนนี้นะเป็นสายเปย์นะแต่ว่าเขานิ่งนิ่งนะ นิ่งแต่กระเตาะอยู่นะคือหรือ คุณจะมี2คนหรือเปล่านะเพราะมันออกมาคนหนึ่ง Knight of Cups เด็กกว่าแต่ถ้า King of Pentacle ก็จะโตกว่าแต่สายเปย์นะคนนี้ ก็มีความรักมามอบให้นะมี1ถ้วยเหมือนกันนะ Chariot จะออกแนวสายบูสายลุยนะเขา อาจจะมี2คนก็ได้นะเพราะว่า Strength เป็นคู่แตกต่างนะเหนื่อยนะแต่ว่าเขาเด็กกว่าคุณแล้วก็ เดี๋ยว จะยังไม่ได้ขาดกันนะเพราะว่ามี6เหรียญคือจะมีการขอโอกาสอีกนะให้ยังวนเวียนอยู่ในนี้นะแต่ถ้าคุณเป็นตรงนี้นะไม่ชัดเจนนะ ก็ เขาน่าจะ ดูให้นะว่าจะให้มันชัดเจนได้ไหมที่ไม่ชัดเจนมันก็เลยเหนื่อยหรือเปล่านะเลยมี Strength แต่จะมีอีกคนหนึ่งโผล่มาด้วยนะคือ King Pentacle คนนี้น่าจะโตกว่าเป็นนักธุรกิจ CEO นะแล้วก็ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบได้นะเพราะมันขยายด้วย Chariot นะ Chariot นะเครื่องแบบอะไรก็ได้นะได้หมด ก็มี1ถ้วยนะ จะได้เริ่มกับคนนี้หรือเปล่านะมีข่าวดีมีคนมาชอบมามอบความรักนะก็มี2คนในตอนนี้นะคนนึงเหนื่อยแต่คนนึงมาใหม่นะเพราะ1ถ้วยคือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะแล้วก็เป็น ทาง emotion ความรู้สึกความรักด้วยแล้วก็เป็นคนไกลต่างแดนเหมือนกันเลยนะคนนึงเหนื่อยต่างชาติแตกต่างแต่อีกคนนึงเป็น คนในเครื่องแบบนะแล้วก็เป็นนักธุรกิจอะไรพวกนี้ด้วยนะหรือเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคิงเหรียญนะคะ ไม่ใช่ลูกจ้างนะก็ให้รู้สถานการณ์นะแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของ ถ้าเกิดว่าเป็นคนเก่านะน่าจะคนเก่านี่หมายถึงสตรีนะเพราะว่าถ้าเป็นคู่ที่เหนื่อยแล้วต้องรู้จักกันแล้วไม่งั้นไม่มีการเหนื่อยนะ6ถ้วยนะก็ยังคิดอยู่นะยังนึกถึงอยู่นะยังลืมไม่ได้นะยังมี passion อยู่เลยนะเพราะว่ามี High Priestess กับ6ถ้วยนะ6ถ้วยอาจจะเป็นคนที่ คู่ที่คุณบอกว่าแตกต่างแล้วก็เหนื่อยนะแต่จะมีคนใหม่เข้ามานะ ขอโอกาสแล้วก็เริ่มใหม่ แล้วก็อาจจะมามอบความรักนะ คนใหม่ก็จะโตกว่านะ อย่างที่บอกนะ สายเปย์ด้วยนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้